วทั้งไตอีแม่ของเฮานั่นใจไปในลาวก่อนอยู่คุณหาบุญคำนั่นซอยสุบ้านหนองเต้านี่นั่นบอกทำบ้านเกิดหมอลำเกหมอลำคงนั่นเด้อละเป็นพี่ชายของผม
หมอลำ
พ่อหมอลำทองเจริญ
คือท่วงทำนองของการขับกล่อม
ดาเราในหมู่เฮาให้จำไว้
ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของชาวอีสาน
คันบุญตวง ที่ให้ เป็นหลานไทยดาทั้งโลกติ
ที่สืบทอดต่อกันมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
แม่ทั้งเป็นหมู่พันดีแท้ๆนอแล้ว
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชอบดีสวนโคก ผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้อธิบายต้นกำเนิดของหมอลำว่า มาจากการเทศนาธรรมของพระสงฆ์ที่มีการประยุกต์เอานิทาน เรื่องเล่า คำกลอนต่างๆ มาถ่ายทอดให้มีท่วงทำนองและจังหวะที่สอดคล้องกัน เพื่อจูงใจให้ผู้ฟังเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ต่อมาได้พัฒนากลายเป็นการแสดงหมอลำ ซึ่งจะต่างจากการเทศนาธรรม ตรงที่มีการเอื้อนเสียง หรือทำนอง ร่วมกับมีท่ารำมาประกอบเท่านั้น
ทำให้มวนส่วนให้
หมอลำเนี่ยก็มาจากการเล่านะฮะความเป็นจริงนะครับเล่าความเป็นจริงเล่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับเล่ากับสิ่งที่ตัวเองได้พบเห็นมานะครับ เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับศาสนานะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้ทางด้านนี้เนี่ยน่าจะเป็นพระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พระเมื่อบวชนะครับก็มาเรียนนะมีการเรียนการเขียนการอ่านเสร็จแล้วเนี่ยการอ่านเนี่ยนำไปสู่การแสดงธรรมที่เทศนาธรรมนะครับเพราะเทศนาธรรมบ่อยๆเข้าเนี่ยแนวความคิดต่างๆนะครับ ในการแสดงธรรมนะฮะโดยเฉพาะหลักธรรมในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็นำมาถ่ายทอดนะครับ เป็นเรื่องของวรรณกรรมนะครับเรื่องของภาษาเรื่องของความเชื่อนิทานจากหนังสือผูกหนังสือที่ถูกจารึกเอาไว้คนที่รู้ดีที่สุดก็คือคนที่ได้บวชนะครับ
บทบาทของหมอลำไม่ได้มีเพียงแค่ความบันเทิงเท่านั้น ปัจจุบันมีการนำศิลปะหมอลำมาใช้เพื่อการรณรงค์เรื่องต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีความชื่นชอบหมอลำ ทำให้เข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ง่าย เป็นการเรียนรู้ด้านสังคมและวัฒนธรรมไปพร้อมๆกัน
หมอลำเนี่ยที่จริงเนี่ยเป็นสื่อสัมพันธ์ในการประชาสัมพันธ์ในระดับนะ ต้นๆนะครับของสังคมนะอีสานก็ว่าได้เพราะว่ามีอะไรเนี่ยหมอลำจะเป็นคนที่ ทำเป็นกลอนหรือบอกออกมาในเชิงของการลำเป็นการประชาสัมพันธ์ หรือการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคระบาดหรือสิ่งไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยหมอลำก็สามารถที่ใช้สื่อตัวนี้นะครับในการที่ประชาสัมพันธ์
ไปฉีดวัคซีนพี่น้องทุกท่านบอกผ่านแฟนรายการคนอีสานบ้านเฮา ไปฉีดสะเดออย่ารอเกอให้เฝ้าเตาทั้งผู้หนุ่มผู้สาวเด็กน้อยผู้เฒ่าให้ฉีดกัน ลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อมหัวใจดุมดุมดอมดอมตาย่านแพ้ละพอเอา ตาบอทันสีดคอยกะฮ้อนกะหนาวหัวใจต่ำเข่าย้อนว่าย่านวัคซีนพอเห็นข่าวรัฐบาลได้ประกาศมาตรการของรัฐจัดสรรให้คนไทยเฮาทั้งซีโนแวคแอตราเซเนกา ทั้งซีโนแวคแอตราเซเนกาบ่เป็นตายานซันเดอร์ลุงป้าภูมิคุ้มกันหมู่เฮาสิได้มีสีดเข็มสองละคอยเฮ็ดตาม
เสน่ห์ของหมอลำคือการทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ควบคู่กับความบันเทิง โดยอาศัยศิลปะของผู้ลำที่ผสมผสานเนื้อหาให้แฝงคติ ความเชื่อ คำสอน ค่านิยม และให้ความบันเทิงรื่นเริงใจแก่ผู้ฟัง แม้จะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย หมอลำยังคงเป็นผู้นำความบันเทิงของคนอีสาน ผ่านการแสดงที่ถือเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาจากอดีตถึงปัจจุบัน
ฟังเด้อปวงชนเสืออีสานเฮาพี่น้องเก่าจะได้ไหลละเทียมข้องเข้าหีดเดิม ปู่แปลงไว้ประเพณีต่อสืบจากฮีดเบื้องเมืองบ้านตั้งแต่หลัง ย่านแต่ของโบราณเสียมสูญเสียสิ้น หายสูญเสียงเมิดไปหอดนักปราชญ์คนผู้ฉลาดหู้มีหน่อยบ่หลาย